ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืม
ได้
โหมันเตี้ยเนาะ
อันนี้เป็นพิธี
กระชับกระชับรีบกลับ
ม็อบ
มอง
ใช่
ได้ไปประท้วง
พรมตัวนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไร
พร้อมนะคะ ใช่ อ่ะเชิญเลยค่ะคู่บ่าวสาขาวันนี้แบบว่าตั้งแต่เช้าและทำพิธีอะไรมาแล้วบ้างคะ
จริงๆเมื่อเช้าทำพิธีไทยพิธีจีนไปเรียบร้อยแล้วครับก็มีทั้งยกน้ำชาด้วยครับมีหลั่งน้ำสังมีพิธีสงฆ์มีแห่ขันหมากตอนเช้าก็เรียบร้อยหมดแล้วครับด้วยความที่ว่าเอ่อบ้านเราทั้งสองบ้านบ้านหนึ่งเป็นไทยบ้านหนึ่งเป็นจีนนะครับก็เลยต้องทำทั้งสองพิธีครับครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับที่นี่หมดเลยครับ
เป็นไงบ้างคะ feel ความเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเริ่มมาอย่างตอนนี้
มาตั้งแต่เช้าแล้วครับแต่ feel แรกที่รู้สึกเลยคือง่วงก่อน เพราะว่าเพราะว่าเอ่อฤกษ์ของเราในเรื่องสวมแหวนเนี่ยมันเช้ามากครับคือคือเราได้ฤกษ์มาต้องสวมแหวนก่อนเจ็ดโมงเช้าก็เลยต้องทำทุกอย่างประมาณตีห้าน้องกรณ์ก็เลยต้องลุกขึ้นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตีหนึ่งเมื่อวานไม่ไม่ใช่เมื่อวานวันนี้ใช่ครับวันนี้ก็เลยตอนนี้ก็เตรียมตัวจะน็อกรอบเพราะว่าคืนนี้
เมื่อคืนค่ะ
after party ถึงตีหนึ่งเหมือนกันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีครับ
ค่ะ
นอนหลับไหมคะเจ้าสาวขาเมื่อคืน
ไม่ได้นอนหรือเปล่า
จริงๆไม่ได้นอนค่ะได้นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งมีตื่นเต้นเมาท์มอยกับเพื่อนไปเรื่อยๆใช
อืม่
ก่อนหน้านี้เห็นว่ามีแบบการจดทะบงจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว
ค่ะ
ได้จดทะเบียนไปตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาที่ลอนดอนนะครับก็ต้องขอบคุณพระท่านเอ่อวิษณุนะครับที่เป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำลอนดอน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ที่เอ่อให้ให้เกียรติเป็นนายทะเบียนให้กับเราตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็นการ ceremony
อืม
อืม
เป็นพิธีการเป็นเป็นเรียกว่าเป็นทำให้อ่า
ฉลอง
ค่ะ
ใช่ทำให้มันดูถูกต้องตามธรรมเนียมไทยนะครับผมให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราทั้งสองฝ่ายให้รู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกเอ่อ
ทำไม
มั่นใจ
ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจไปเซ็นที่ลอนดอนก่อนนะคะพี่เป้
จริงๆเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเซ็นที่ลอนดอนเพราะว่าคือผมตั้งใจที่จะไปเซอร์ไพรส์น้องเฉยๆในการที่จะขอแต่งงานที่ลอนดอนเพราะว่าวันนั้นไปเล่นพอดีแล้วก็พาน้องไปด้วยแต่บังเอิญว่าคือเราได้รับความกรุณาจากจากท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอนนะครับพอดีท่านมีโอกาสได้มาเป็นแขกพิเศษ วี ไอ พี ในงานคอนเสิร์ตของเราพอดีแล้วปรากฏว่าท่านก็เอ็นดูแล้วก็ได้ทราบว่าเรามีโอกาสได้ไปขอกันแต่งงานที่นั่นเป็นพื้นที่ที่ดูแลคนไทยของของท่านที่นั่นนะครับท่านก็เลยรู้สึกว่าอยากจะช่วยที่จะให้เป็นของขวัญในวันแต่งงานของเราก็คือมาเป็นนายทะเบียนให้กับเราซึ่งปกติแล้วมันไม่ใช่กิจของเอกอัครราชทูตที่จะต้องมาทำแบบนี้แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้รับเกียรติแล้วก็ท่านก็เมตตากรุณาเรามากก็ถือว่า
อืม ค่ะ
อืม
ขอบคุณท่านมาที่นี่
ค่ะ
ด้วยครับ
ย้อนกลับมาที่งานวันนี้เรียกว่าเป็นเหมือนในฝันเลยไหมคะที่แบบ plan กันไว้ สักพักหนึ่งเนี่ย
เกินฝันไหมลูก
จริงๆตื่นเต้นงานเย็นมากกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่าเราลงทุนกับการ decoration ไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบไม่อยากให้มันเป็นดูดูเหมือนเป็นงานแต่งมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อยากให้มันรู้สึกว่าเข้ามาแล้วเป็นเป็นแบบที่เราเป็นมากที่สุดไม่ได้อยากจะให้มันออกมาเป็นงานแต่งทั่วๆไปครับ
ตีมอะไรคะวันนี้
จริงๆแล้วเราไม่ได้มีธีมอะไรแต่ว่าเรามีแค่สีครับเรามีสี Emerald Gold คือสีสีเป็นเรียกว่าเป็นสีมงคลของเราเป็นสีเขียวเข้มปีกแมงทับแล้วก็สีทองนะครับเอ่อส่วนเรื่องการแต่งตัวคือเราให้ทุกคนแต่งตัวมาสบายขอให้เป็นสีที่ถูกต้องบางคนไม่ได้มีสีของเราก็ขอให้มี
ค่ะ
prop มาก็พอแล้ว
อืม
ครับ
วันนี้เองมีเพลงเป็นเพลงธีมของงานวันนี้ด้วย
ถูกต้องครับจริงๆแล้วเป็นเพลงคือมันคือเพลงประจำงานงานนี้เลยตั้งใจที่จะเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะทำเออคือตั้งใจที่จะเขียนขึ้นมาร้องในงานแต่งเลยนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าคนที่โชคดีซึ่งเพลงนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นการเซอร์ไพรส์อะไรเพราะว่าเพลงนี้ผมกับน้องกรณ์ช่วยกันคิดขึ้นมาทำขึ้นมาพร้อมกันน้องกรณ์เป็นคนคิดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาแล้วผมเป็นคนเขียนมันขึ้นมาแล้วก็ produce ออกมาให้มันกลายเป็นเพลงแล้วตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะทำให้เสร็จก่อนงานแต่งงานซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยว่างานแต่งงานจริงๆจะมีวันไหนแต่ว่าเราตั้งใจที่ทำให้เสร็จก่อนแล้วก็หวังไว้ว่าเพลงเพลงนี้จะถูกเปิดแล้วก็ถูกเล่นในงานแต่งงานเป็นครั้งแรกแล้วคราวนี้เราก็ทำสำเร็จครับ
เนื้อร้องประมาณไหนคะพี่เป้
คนที่โชคดีเลยครับเราพูดถึงการที่เราเป็นคนที่โชคดีของกันและกันมาเราขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เราทั้งคู่ได้เป็นคนที่โชคดีของกันและกันไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็จะสัญญาว่าจะรักเขาคนเดียวครับ
สักท่อนหน่อยได้ไหมคะต่อหน้าเจ้าสาว
Feat มี feat มีท่อน feat อะไรไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่
เป็น
ไม่ได้ร้อง
สักท่อนได้ไหมคะ
โอเค
อยากจะเห็นนิดนึง
โอเคจะทำให้เธอเป็นคนโชคดีให้ใครอิจฉาจะไม่ทำให้เธอน้อยหน้าใครจะดูแลเธอเรื่อยไปจะรักและคอยห่วงใยสัญญาด้วยหัวใจจะรักเธอเพียงคนเดียว
น้องกรณ์เป็นไงคะฟังแล้ว
ก่อนเป็นไง
ค่ะ
ฟังแล้วเพลงนี้เราฟังมา
ซึ้งไหมคะเคลิบเคลิ้มไหมคะ
อืม
จริงๆ เพลงนี้อย่างที่พี่เป้บอกกันเป็นคนคิดคอนเซปต์ขึ้นมาค่ะ แล้วพี่เป้เป็นคนแต่งเนื้อร้อง ตอนแรกที่ได้ยินรู้สึกว่ามันมันจริงจังเลย เขาเอาเรื่องจริงในชีวิตเรามามาเล่าผ่านเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันมันย่อยง่าย มันมันดูเป็นเรื่องของเราโดยที่ไม่ต้องไปจินตนาการหรือตีความอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อินกับเพลงนี้มาก
หลังจากนี้วางแผนชีวิตครอบครัว จะมีน้อง
มีลูกค่ะ
เปิดอู่ครับเปิดอู่แน่นอน
เออ
เปิดอู่เลยนะครับเพราะว่าคือด้วยความที่ว่าครอบครัวน้องกรณ์อย่างที่บอกเป็นเป็นเป็นคนจีนเขาจะมีเขาจะมีความเชื่อเรื่องปีชงพอสมควร
ลุยเลย อืม
ก็ ถ้าสมมุติว่าน้องไม่มาภายในปีหน้าก็ต้องเว้นไปอีกสองปีเลย
อ่า
อ่าก็เลยแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะเปิดอู่เลยแหละครับจริงๆตอนนี้ก็เปิดแล้วครับมีปรึกษาคุณหมอคุณเหมอเรียบร้อยหมดแล้วก็หวังว่าจะมีตัวเล็กภายในปีหน้าครับ
อ่า
อยากได้ผู้หญิงผู้ชายคะ
อยากได้ผู้หญิงผู้ชายลูก
จริงๆของกรอะไรก็ได้อะค่ะขอแค่เขามาก็โอเค
ผมอยากได้ผู้ชายครับผมอยากได้ผู้ชายครับ
ชัดเจนเนาะพี่เป้ได้ผู้ชาย
กี่คนฮะ
ฮะ
กี่คนคะ
กี่คน
กี่คนก็ได้ครับตอนนี้ขอขอให้มาก่อนคนเดียว
เออ
อ่า
ก็ได้แฝดก็ได้ยังไงก็ได้ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมาปีหน้าคือต้องเว้นไปอีกสองปีแล้วค่อยมีอีกคนนึง
คือใช่ครับใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ว่าน้องกรณ์นี่เกิดปีอะไรคะชง
ก็ ก็เกิดปีจอแต่ว่าคือ
อ่ะ
เหมือนคนจีนโบราณบางบางความเชื่อจะรู้สึกว่าไม่อยากให้เกิดปีเสืออะไรแบบเนี้ยค่ะใช
เกรง่ว่าถ้าสมมติว่าน้องออกมาเป็นผู้หญิงแล้วเป็นปีเสืออะไรเงี้ยครับเขาบอกอ่าจะไม่จะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นความเชื่อ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
ยัง
ก็เป็นความเชื่อ
เรื่องสุขภาพที่ไปปรึกษาคุณหมอนี่คุณหมอว่ายังไงบ้างครับแข็งแรงทั้งคู่พร้อมมีได้เลยหรือยังไงบ้าง
จริงๆปกติพี่เป้ปกติค่ะแต่ของกรจะมีปัญหาเรื่องเหมือนไข่น้อยกว่าเกณฑ์อายุของตัวเองนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบมีทานยามีอะไรแบบนี้ดูอาการกันไปค่ะ
อ่า
จริงคุณพ่อคุณแม่ป๊าป๊ามาม่าก็บำรุงอยู่ครับช่วงนี้ก็น่าจะ กะว่าจะเร่งเอาให้ติดคืนนี้เลยมั้งคิดว่า
เอ้ย เราไม่รอนับวัน
After คืนนี้ after party ค่ะ
ไม่รับวันไข่ตกไข่ตกเลยเหรอะคะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ก่อนว่าไงครับก่อน
ก่อนบอกขอนอนก่อน
ค่ะ น่าจะต้องนอนนะคะยังไม่ได้นอน
เออ
ก่อนย้อนไปแหวนหนูเท่าไหร่
เออวันนี้พิธีสวมแหวนไปแล้วเป็นอะไรยังไงคะ
แหวน
นี่พิเศษมากโว้ยเพราะ
จริงๆแหวนวงนี้เนี่ยป๊าป๊าของกรอะเป็นคนทำขึ้นมาเอง
อืม
คือพี่เป้ก็ให้เกียรติป๊าป๊าเพราะว่าป๊าป๊าทำอยู่ในวงการจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จิวเวลรี่
อืม
ก็เลยให้ป๊าป๊าเป็นคนดีไซน์ทุกอย่างให้ทั้งหมด
อ่ะ
ใช่
ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ครับก็เลยก็เลยให้ป๊าป๊าซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะให้เขาทำขึ้นมามันเหมือนกับเป็นการทำของที่รักที่สุดให้กับคนที่เรารักที่สุด
อืมกี่กะรัตอะคะพี่เป้คะ
เออจริงๆมูลค่าไม่ได้อยู่ที่กะรัตครับมันอยู่ที่ใจมากกว่า
อืม
จะดูท่าแล้วหนักอยู่นะคะพี่เป้
เออ
จริงๆไม่ได้หนักที่กะลัดแต่ไปหนักที่น้ำมันมากกว่าใช่ค่ะ
อืมครับ
เรือนหออะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆมีวางแผน
เรือนหอวางแผนไว้เฉยๆเนาะ
ใช่ครับจริงๆตอนนี้เราก็ถามว่าเราเราก็ไม่ได้ลำบากอะไรแต่ว่าอาจจะต้องมีเผื่อไว้นิดนึงเพราะว่าที่เราอยู่ตอนนี้มันหลายชั้นแล้วกลัวว่าเกรงว่าถ้าสมมติว่ามีน้องเนี่ยน้องกรณ์ต้องขึ้นบันไดหลายๆชั้นมันอาจจะแบบกลัวจะมีอุบัติเหตุก็อาจจะต้องมีการขยับขยายนิดหน่อยครับแต่ดูไว้เป็นอนาคตอันใกล้ครับ
อืม
อ่ะชุดกี่ชุดคะวันนี้เห็นว่า
วันนี้สี่สี่หรือห้าชุด
ห้า รวม after party เป็นห้าชุด
อ่า
ก็มีชุดไทยเมื่อเช้า
เลือกเองไหมคะสวยจัง
อืม
โอ้ห้องเสื้อวันนัสกูตูเลยค่ะ
ต้องขอบคุณเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
ใช่ เนรมิตให้ทุกชุด
ตั้งแต่ชุดไทยตอนเช้ามาจนถึงชุดจีนเมื่อตอนเมื่อตอนสายแล้วตอนนี้ก็คือชุดแถลงข่าวแล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดเอ่อตอนกลางคืนใช่
อืม ค่ะ ตอนเย็นใช่ ค่ะ
after party แต่ after party นี่เราจัดเอง
เป็นใช่อันนี้ after ก็ง่ายๆไม่มีอะไร
อืม ใช่
ย้อนไปถึงความสำคัญอ่าความสัมพันธ์ของพี่เป้ครับอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่จะเป็นคู่ชีวิตเรา
อืม
ผมรู้สึกว่าเอ่ออันแรกคือมันคือเวลาที่พอเหมาะพอควรของเราแล้วผมรู้สึกผมใช้ชีวิต แบบสุดโต่งสุดขอบมาตลอดชีวิตเลยแล้วก็ตอนนี้มันถึงเวลาที่ ควรจะต้องข้ามผ่านจากเฟสของการเป็นวัยรุ่นเป็น เป็นคนทำงานตอนนี้มันควรจะต้องอยู่ในครอบครัวได้แล้วอยู่ในเฟสของครอบครัวได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะต้องมีใครสักคนที่มาร่วมสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับเราครับซึ่งน้องกรณ์เข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดีเราใช้เวลาในการเรียนรู้กันไม่นานเท่าไหร่ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องความรักกับเวลา เพราะผมเชื่อว่าความรักที่พอดีเวลาไม่ได้จำเป็นจะต้องนานเสมอไปถ้าเราคบกันแล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่พอดีสำหรับเราแล้วไม่จำเป็นต้องหาคนที่ดีพอครับ
อ่ะทางฝั่งของกรบ้างล่ะคะ
อืม
โอ้ ไม่มีอะไรจะพูดเลย <laughs> พูดซะดี
ขอโทษ
พี่เขาขมวดไปได้แล้ว
ขนาดนี้อะ
ท่องมา
เออ
อ๋อเออ
ก้อยจะบอกอะไรกับพี่เป้
เออ
จริงๆบอกอะไรกับพี่เป้เหรอคะขอบคุณในความเสมอต้นเสมอปลายของพี่เป้ค่ะดียังไงตั้งแต่วันแรกก็
อืม
จนถึงวันนี้คือ จริงๆดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเขาพยายามจะทำทุกวันให้เป็นวันพิเศษเราไม่ได้มานั่งนับวันครบรอบวันเกิดวันอะไรแต่คือเขาพยายามจะหาอะไรเติมให้ก่อนตลอดเวลาให้ทุกวันมันมีสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่น่าตื่นเต้นไปด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ใช่ขอบคุณ
มีมีหลังจากนี้
อ่ะสำหรับใครที่ยังติดภาพว่าเจ้าบ่าวเป็นคนเจ้าชู้ค่ะยังไง
แก้ข่าวหน่อย
เออแก้ข่าวนิดนึง
จริงๆ จริงๆตั้งแต่ก่อนอยู่กับพี่เป้มาไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้เลยนะคะจริงๆแล้วก็บริสุทธิ์ใจมากค่ะ
เออ
แบบที่ทุกคนไม่คาดไม่ถึง ค่ะก็คิดว่ามันสบายใจอยู่แล้วตอนนี้ก็ทำงานด้วยกันด้วยใช่ก็ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง
เรียก เรียกว่ามีบ้านให้อยู่มีรถให้ขับโทรศัพท์ให้เช็คครับ
ตลกกันดี
สบายใจหายห่วงใช่ไหมคะ
เออเอาแบบนี้พาฮันนีมูนไปต่างประเทศไม่ได้ทำไงคะต้อง
ทุกวันนี้เรามี เออ
จริงๆแล้วเราค่อนข้างจะฮันนีมูนกันบ่อยพอสมควรครับตั้งแต่หลังจากที่เราขอแต่งงานกันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเราไปฮันนีมูนกันบ่อยมากฮันนีมูนบ่อยจนกระทั่งที่น้องกรณ์กลัวเรื่องผิวของเขาจะจะสวยไม่ทันงานแต่ง คือเราพากันไปเที่ยวกันบ่อยอย่างที่บอกคือเราพยายามจะทำให้ทุกๆวันวันพิเศษครับก็ถ้าถามว่าฮันนีมูนจะเมื่อไหร่ดีผมว่า
จริงๆเรามี plan เอาไว้ว่าอยากจะไปต่างประเทศใช่ไหมคะไม่ญี่ปุ่นก็อังกฤษกลับไปที่ที่ที่เดิมที่แบบเราไปขอกันแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็สถานการณ์มันยังมันยังไปไม่ได้ค่ะก็อาจจะต้องชะลอตรงนี้ไว้ก่อน
อืม อืม เดี๋ยวรอดู
อาจจะไปพร้อมไปพร้อมน้องเลยเนาะ
อ่ะ
น้องไปด้วยเออ
อ่าก็ก็ก็ดีค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเออก็ดีเลยครับ
หลังจากชีวิตวันนี้มีคำสัญญาอะไรให้ กันไหมคะ พี่เป้
สัญญาด้วยหัวใจครับจะรักเธอเพียงคนเดียว คนที่โชคดีครับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
ขายเก่ง
น้องกรณ์ล่ะคะเห็นพี่เป้อ่ะเราเห็นแถลงข่าวมาหลายครั้งแล้วเนาะพี่เป้เขาก็ดูรักรักเรามากอะไรเงี้ยกรณ์มีความในใจอะไรที่ยังไม่เคยบอกกับพี่เป้หรืออยากจะบอกกับพี่เป้ไหมคะ
อืมก็ดีใจที่ตัวเองตัดสินใจไม่ผิด ที่เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาทำกับกรมากกว่าสิ่งที่คนอื่นเล่าให้กรฟังค่ะ
ดีใจไหมคะพี่เป้ที่เขาเชื่อเรา
ดีใจมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับเขา มันมันไปถึงใจเขาจริง ๆ คนเรามองกันที่อดีตไม่ได้หรอกครับ ชีวิตเรามันอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อนาคต ตอนนี้ผมมีปัจจุบันที่ดีแล้วก็กำลังจะมีอนาคตที่ดีครับ
โอเคไหม
ตบมือ
ควรยืนหน่อยก็ได้ค่ะ
ยืนยืนเสิร์ชค่ะ
ก็หอมก็อะไร
จูบนะคะโชว์แหวนนะคะ
เออเนี่ย
อ่าลองเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวนะช้าๆเจ้าบ่าวลืมตานะครับ อย่าเคิม อะไรวะ
อ่ะขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอกล้องนี้รูปนึงขอกล้องนี้รูปนึงนะสองคน
เป้ครับก่อนครับเดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะ
กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนครับ
อ่านู่นก่อนนู่นก่อนพี่จากกล้องนี้ได้ครับผมสองคนนะครับ
ตอนนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
โชว์แหวนไม่อีกข้างนึงเลยเหรอ
อีกที่หนึ่งครับอีกที่หนึ่งครับ
แกนั่นแหละเออ
โอเคได้ครับ
เป้ครับกล้อง
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ชุดวนาสกูตูทั้งสองคนเลย ทั้งวันเลยใช่ไหม
ทั้งวันเลยค่ะ โอเค
เจ้าสาว
เดี๋ยวเป้จะ